พระพุทธเจ้าใช้คำว่าแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ถ้าพูดอย่างนี้แล้วในหลักการปฏิบัติจะไม่มีคำว่าบุคคล มีแต่สิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปที่เราตามทัน เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง จะไปเห็นวงจรของการเกิด วงกลมของการเกิด เรียกว่าเกิดเวทนาเกิดตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะเห็นไหม อ่ะถ้าบ่วงโซ่ของอุปาทานเนี่ยตัวเชื่อม ก็คืออุปาทานก็คือความปรุง เมื่อเราไม่ปรุงเนี่ยอุปาทานมันก็ขาด ยิ่งปรุงน้อยเท่าไหร่เห็นไหม ภพก็น้อยลงนั่นเอง โดยอาศัยการที่มีสติที่มีกำลังเพียงพอ นั่นเอง เนาะเพราะหลักการความเพียรที่แท้จริงคือมีสติอยู่ในลมมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลานั่นเอง จนจนอ่าอ่า อารมณ์ทั้งหลายอ่ะ เข้ามาไม่ได้คือมันมันมันป้องกันไว้หมดสติตัวนี้มันตัดกระแสโลก ตัดกระแสแห่งอารมณ์ทั้งทั้งจากอายตนะนั่นเอง เนี่ยเรียกว่าความเพียรที่แท้จริง